ครับพี่น้อง กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มา เยี่ยมค่ายมวย ว.เทคโนหลวงปู่สวง อยู่วัดไผ่พัฒนาตำบล ไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเป็น ค่ายมวยที่ เพิ่งตั้งขึ้นมาประมาณเดือนเศษๆอ่าโดยนำเอาเด็กน้อยลูกหลานอยู่แถว เขตตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาครับเอามาฝึก วิชามวยไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากหลวงพ่อ วัดไผ่พัฒนาเจ้าวาดครับนั่นก็คือหลวงพ่อพุธ เพิ่นให้โอกาสเด็กน้อยได้เอาวิชามวยไทยมาขัดเกลา เอ่อมามอบ อาชีพ ถ้า เด็กน้อย มีแววนะเพิ่นก็พร้อมที่จะส่งเสริม แล้วก็ด้านหลังผมนี่จะเป็น วิทยาลัยเทคโนหลวงปู่สวงครับตอนนี้มีเปิดรับสมัคร นักเรียนนักศึกษาก็เริ่มเริ่มจะมาเรียนกันหลายขึ้น มีหลายสาขาครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไป พ้อกับ เด็กน้อยนะลูกหลานเยาวชนที่ สนใจกีฬามวยไทยตอนนี้อาจารย์สันติ นะได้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 เริ่มเริ่มแล้วละเริ่มที่จะเอิ้นลูกเอิ้นหลาน เอ่อเอามาฝึกวิชามวยไทย ฝากติดตามครับพี่น้องช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการ เยี่ยมค่าย เทื่อนี้ขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตานกปากหางครับดีจริงไม่ได้โม้ ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกจิตอาสาโยมเภอศรีเมืองใหม่โดยนายแพทย์วีรชนทวีศักดิ์ ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัด สุทัศน์การแพทย์ เออแล้วก็ขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์ยกขาวขอบคุณสวัสดิ์จินประชาสุวัสดิ์พันยางพร้อมด้วยรัตนบริการเชียวมวยตู้ดูมวยตู้ฝากมวยหู หลุดเจ็ดสีครับ โปรโมชั่นเดิม เดือนละแปดร้อยครับ แล้วก็ขอบคุณ วิทยาลัยเทคโนหลวงปู่สวงครับเอ้าไปกันเลยครับเดี๋ยวเจสำลีตามมา เอ่อบรรยากาศตรงนี้เด้อพี่น้องนี่นี่เป็นเวทีมวยเมื่อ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 สักครู่นี้ได้มีโอกาสคุยกับหลวงพ่อ เอ่อเราจะขยายปีกออก ด้านละห้าเมตร เอ่อห้าเมตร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 แล้วก็จะมีห้องพักนักมวย อ่าห้องน้ำคือทุกอย่าง อ่าเฮ็ดแบบมาตรฐานเลย อนาคตเพิ่นก็จะ เปิดเป็นยิมสอนมวยไทย แล้วก็เป็นสนาม ในการจัดการแข่งขันเพื่อที่จะให้เด็กน้อย ได้มีโอกาสได้ขยับ อาจจะเป็นเดือนละสามนัด หรือว่า เดือนละสี่นัดแล้วแต่โอกาส อพอจัดไปได้ประมาณสัก สองเดือน ก็อาจจะมีนัดใหญ่ เเพราะว่าเพื่อนนี่มีเสี่ยสมานบุญยอ เจ้าของสอสมานกาเมนสอกาแฟมวยไทยทีมงานเสี่ยเต้ปอพินพัฒน์ทีมงานเสี่ยปุพอเลี้ยงซักชัย เออนี่เป็นคนประสานงานแล้วก็จะนี่ละเอามวยเอกเอก เอ่อช่วงจัดนัดใหญ่ก็จะนี่ละเอามวยของเสี่ยสมาน มาให้พี่น้องแถวเขตชายแดนกัมพูชาได้เบิงเอาเสี่ยสำลีตอนนี้นักมวยกำลังซ้อมกันละ มื้อนี้วันที่สิบเก้าพี่น้องสิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหก สิบสี่ ไอ้หกสิบห้าไหม นมัสการครับอาจารย์ นมัสการครับ ครับนี่ เอ่ออาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็มามาซอยซอยดูแลนะอาจารย์เนาะเออนี่ที่ที่ว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หลวงพ่อเนาะเอออันนั้นก็นักมวยเก่าครับ
มวยเก่า
นักมวยเก่า
กำลังจะมาบวช
เขามาบวช เออนี่แหละนี่แหละพี่น้องพระอาจารย์สนั่น ครับลูกศิษย์ของหลวงพ่ออ่ะเดี๋ยวไปคุยกับหลวงพ่อกันเนาะเออคุยกับหลวงพ่อกัน นมัสการครับหลวงพ่อ ครับ นี่เดี๋ยว ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับเดี๋ยวได้คุย บ่บ่ได้ <laughs> เออเอาเอาพอดีหลวงพ่อบ่สะดวกครับเดี๋ยวไปดูนักมวยกันเลยครับ อ่าเจชำลีศาสตร์เบิ่งเลยครับบรรยากาศ ถือว่าอนาคตนี่คุยกับหลวงพ่อเด้อพี่น้องเด้อผมคุยกับหลวงพ่อนี่เพื่อจะ ต่อออกมาเป็นสนามมวย เอ่อจะเป็นยิมมวยไทยที่สมบูรณ์แบบ อืม นี่ครับน้องๆนักมวยที่มา ฝึกวิชามวยไทย ก็ก็ถือว่าผู้ปกครองนี่ให้การสนับสนุนครับมารับมาส่ง อืม นี่รุ่นน้อยๆครับ เมื่อกันก่อนผมมาเนี่ยบ่ท่านมีจิ๊กซอว์เนี่ยแต่ว่าตอนนี้มีจิ๊กซอว์เรียบร้อย ครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ที่พักห้องพักคู่ครับ เออเอา สวัสดีครับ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 นี่ครับน้องๆนักมวยโอ้ รุ่นใหม่อาจารย์สันติสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่คือ ลูกหลานจากบ้านเฮาเนาะอาจารย์สันติเนาะ อ่าเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์สันติครับพี่น้อง เอ่อทางเทิงนี่จะเป็นมวยเอกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคุยครับเทรนเนอร์ครับผู้ฝึกสอน
ครับครับผม
อดีตนักมวยเก่าสันติสอจินมันช็อปครับอะไรงานตัวเลย
ครับ ครับผมอ่าสันติซอยจิมเมนช็อปครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายเทคโนหลวงปู่สวง
วอ วอเทคโนหลวงปู่สวง
วอ วอเทคโนหลวงปู่สวง
ครับ
ครับค่าย
เด็กน้อยคือหลายนะอาจารย์เด็กน้อยหลายเนาะ
อ่า ครับกำลังเปิดได้ สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
อ่าสองอาทิตย์
อืมครับ
อ่าก็เด็กก็
เนาะ
ไอ้นิยมเด็กก็ชอบ
อ่าครับผู้ปกครองไปไหนผู้ปกครองเขา
ผู้ปกครองก็สนใจดีครับ
อ๋อใจดีเนาะ
อ่าสนใจ อ่าสนใจ
อืม
ให้ความสนับสนุนมีครูบาอาจารย์ด้วยครับมีครูมาดูแลด้วย
อืม อืมอืม
ครับ
คือคือผมคุยกับหลวงพ่อเอ่อรอบรอบก่อนที่ผมมาเนาะหลวงพ่อบอกว่า ไผอยากชกมวยก็คือส่งเสริมไผอยากเฮี้ยนก็คือสนับสนุน
ครับผม
เนาะ
ครับ
อืม
อ่าคนอยากเรียนก็ให้เรียน
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อนี่คือ ท่าน จะทำให้เด็กห่างไกลยาเสพติด
ครับ
ครับให้หันมาเล่นกีฬา ช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
นะครับจะอยู่ในสังคมเขาได้ยังมีความสุข
มีมีนักมวยที่พ่อจะออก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 ศึกได้หรอบ่นี่
ครับ ครับมีหลายคนอยู่ครับ
เออเนี่ย
น้องไม่
อ๋อน้องไม่
อันนี้ก็พี่สายจากจำมะน่วงครับ
เออไอ้วันนี้วันนี้ไอ้นี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออมานี่ ครับ อันนี้เพชรทรงฤทธิ์ วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ
สวัสดีครับ เด็กน้อยจากไสนี่
ตัวนี้เด็กหน่อยจากผู้สิงห์
ผู้สิงห์มาเท่านี่บ่
ครับผู้สิงห์อยู่
ลูกศิษย์อาจารย์เอกราชเก่าวะแม่นบ่
บอครับอันนี้ปั้นใหม่เลยครับ
ปั้นใหม่เลยบ่เอาลองลอง
ครับ ถอดด้ามเลย
โชว์ดิโชว์ดิ
อ่า
พูดดี
ครับหุ่นดี ครับ
ซ้ายอะไรนะ
สายจำปานวงครับ
ซ้ายจำปานวงชื่อชื่อนักมวยชื่อหยังก็
เรียกว่าเพชรทรงฤทธิ์วอเทคโนหลวงปู่สวง
โอ้ยเอาลองลองมึงพูดดี
นะ
อืม
อันนี้แหละครับเพชรทรงฤทธิ์ <laughs> ครับผมครับครับนะครับ
เจ เดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวรุ่นมวยเอกเนาะอาจารย์เนาะเออมวยเอก
ครับ อ่าจะต่อยพรุ่งนี้ครับให้ให้ให้ปลาเหยี่ยวสัมภาษณ์ได้เลยครับ
ต่อยพวกนี้เนาะ อืม โอ้มันมีทางบันไดขึ้นบ่นี่บ่มีเนาะ
ครับ มีมีฟังเดียวครับ
เออมีฟังเดียวเอา
เดี๋ยวพ่อเก้าอี้ไม่สูง
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวจะได้ขึ้นไป เอ่อนี่คือพญากูปี ศูนย์กีฬากุดฉิม หรือว่าเพชรเอ่อหรือว่าชื่อใหม่ก็คือพญากูปี วอเทคโนหลวงปู่สวง แล้วก็คู่ป้ามันหยังอ่ะ
ผู้ปั๊มกล้องฟ้าครับ
ก้องฟ้า
อ่ากล้องฟ้าเพชรกล้องฟ้า
เพชรก้องฟ้าเนาะเอาเดี๋ยวผมขึ้นเครื่องวิธีนะพี่น้อง เออเอา นี่ครับพี่น้องหมอที่จะชก รายการวันที่ยี่สิบของหนุ่มกอบสารคามครับ พญากรูปี วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ มวยจาก
มวยจากไอ้หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเนาะมาอยู่มาอยู่ครับวอเทคโน
ครับ
หลวงปู่สวง อืม โอ้หุ่นดีหุ่นดีอ้าวนุ่มอ่าเดี๋ยวพ่อแป๊บนึงมาคุยแป๊บนึงคุยแป๊บนึง อ้าวแนะแนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัว
สวัสดีครับผมพญากูปีพระนนท์สมุทรสวงครับ
โอ้พญากูปี
ครับ
วอเทคโนหลวงปู่สวงเป็นคนแถวไหนลูกคนไหน
หนองบัวลำพูครับ
คนหนองบัวลำพู
ครับ
ไปไปไหนมาเห็นมาเห็นสถานที่ฟิตซ้อมค่ายมวยไปไหนเป็นตายูบ่
ก็ ดีมากครับเลยครับ
ดีมากเนาะ
ครับผม
เออหลวงพ่อไปไหนหลวงพ่อ
ก็ดีครับ
เนาะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเนาะ
ครับ
ยังไงก็ฝากให้ทำชื่อเสียงให้กับค่ายวอเทคโนหลวงปู่สวงเนาะพรุ่งนี้จะไปเจอกับ
ครับ เพชรดอลลาร์สอบริสุทธิ์ครับ
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
เมกะไฟเนาะ
ครับ
โอ้เอาเป็นเป็นมวยถนัดอย่างนี่
หัวครับ
ขวาเนาะ
ครับ
ซ้ายได้ขวาได้
ได้หมดครับ
เข้าได้เออลูกศิษย์ของอาจารย์สันติ
ได้หมดครับ ครับ
อ้าวโอเคฝาก เอฟ ซี ผู้นี้ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย
ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่แน่นอนครับผม
ครับอ่าถอยไปนิดนึงเช็ค footwork กันหน่อยถอยไปอ่าอ่าอ่า นี่ชกชกชกกันหน่อยโชว์โชว์เลยโชว์เลย นี่คือ พญากูปี วอเทคโนหลวงปู่สวงครับฝากเป็นกำลังใจนักชกสายเลือดจากหนองบัวลำพู อนาคตสร้างชื่อเสียงให้กับ ค่ายมวย วอเทคโนหลวงปู่สวงแน่นอนอ้าวแล้วก็ขอบคุณครับเพชรก้องฟ้าอ่านี่อีกอีกรายหนึ่งอ่าซ้อมต่อเลยลูกซ้อมต่อเลยเพชรก้องฟ้า วอเทคโนหลวงปู่สวง อ้าว นี่ครับผมอยู่มุมสูงบรรยากาศ น้องๆเยาวชนที่สนใจกีฬามวยไทยครับ ไข่ไม่หลีครับพี่น้องไข่ไม่หลีเด้อ เออนี่อุปกรณ์อุปกรณ์นี่สั่งอยู่เนาะ อ่าสั่งอยู่สั่งอยู่ครับ อ่าน่าน่าจะมาครบ ไวๆเลยเนาะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเด้อพี่น้อง เออ ครับ โอ้ อ่า เดี๋ยวจะให้ เจสำลีอ่าถือกล้องแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป เอ่อให้ให้อาจารย์สันติพาไปดูเรื่อยๆว่ามีใครแนะนำนักมวยหน่อยเออมีใคร
เอาเอาเอามวยหญิงก่อนไหมครับ
เอามวยหญิงเอามวยหญิงมามวยหญิงมาอ่านี่
ไอ้ไอ้เพชรน้ำผึ้ง เพชรน้ำผึ้งเพชรน้ำผึ้งมามามาเร็วเร็วเร็ว
เออนี่คือบรรยากาศสดๆที่ค่ายมวย วอเทคโนหลวงปู่สวงอ่ะนักมวยหญิงอ่ะนี่ครับ อายุเท่าไรหนูชื่ออะไรลูก
อายุสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดปี เรียนอยู่ชั้นไหน
ปห้าค่ะ
ชอบชอบกีฬามวยไทย
ค่ะ
เออชอบกีฬามวยไทยเนาะอาจารย์สันติมาใกล้ๆ
ครับ
เอ่ออีหนูชกจักเทือแล้วนี่
สิบห้ามั้งค่ะ ประมาณสิบครั้งขึ้น
สิบครั้งขึ้น
อ่า
โอ้เคยเคยเคยชกแล้วเนาะ
เคยชกแล้ว
เออเพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้ง
วอเทคโนหลวงปู่สวงเอา
เทคโน ครับ
ยังไงก็หนูให้มีระเบียบมีวินัยแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมเด้อหนูเด้อ
ค่ะ
อ่าโชคดีลูกโชคดีอ่านี่ครับ
เอาผู้ชายนะครับ
เออเอานี่
อ่า
อ่านี่ เอาหันหน้ามาเลยครับนักมวยตัวไหนมีอะไร
มามาหาหน้า อ่า
ไหนอันนี้เริ่มจาก ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไป
อันนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่อเป็งเป็งรัศมีครับ
นักมวยนะ
ครับ
เก่งรัศมี
เป่งรัศมีวอเทคโนหลวงปู่สวง
วอเทคโน ครับผม
อายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
สิบสี่
ครับ
โอ้
ต้องต้องตั้งใจเด้อตั้งใจอย่าให้หลวงพ่อ ผิดหวังเนาะ
ครับ
เห็นบ่นี่เราลงทุนให้เห็นบ่นี่เออลงทุนให้บ่แม่นธรรมดาเด้อบ่แม่นสิหลายหลายหมื่นอยู่บ่หรือหลายแสนอยู่บ่
แสอะไร
เด้ออ้าวตั้งใจแล้วก็ซ้อมดีๆนักมวยที่ดีต้องเชื่อฟัง เทรนเนอร์เชื่อฟังคู่เด้อเออเอาไปซ้อม เอาคนต่อมาเจ๊สำลี
มามา
อ่าอยู่ตรงนี้เลยอาจารย์สติมาเลยยังมายังมาน้ำกัน
ครับผม
นี่ครับอาจารย์สติบอกเลยนี่มันมันสูงยาวเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
หนึ่งเดียวครับ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว วอเทคโนหลวงปู่สวง
โอ้สูงกว่าผมเลย ร้อยเจ็ดสิบโอยู
ครับ
เจ็ดสิบสอง
ไรเจ็ด
อืมสูงยาว
เลย
ถนัดถนัดอย่างนี้มวยเป็นมวยสไตล์ไหน
ติครับ
เตะ ซ้ายขวา ขวาเนาะ
ครับ
อืมเบา
ว่า
ชกจักเที่ยวแล้วนี่
เอ่อยกสองสามครั้งเองครับ
อยู่บ้านไหนลูกโตอยู่ใสอยู่
บ้านไผ่
บ้านไผ่อำเภอขอนแก่นหมอขอนแก่นหมอบ้านไผ่ไหน
บ้านไผ่นี่ครับ
โอ้
บ้านไผ่ภูสิงห์
บ้านไผ่ภูสิงห์หมอเอาลอง footwork ให้ดูหน่อยนี่
อ่า
ชกโชว์หน่อยชกโชว์หน่อย
ลองลงชกลมชกลม
เออ มีสายยาแล้วบ่หมอนี่
ชายายังยัง
ยังเนาะ
อ่ายังเดี๋ยวต่อยฝรั่ง
โอ้ หลวงหลวงพ่อคือได้มวยโอ้ย สูงยาวเด้อบ่นี่หมอนี่
ครับ
<laughs> เออ
อันนี้อันนี้เก่า
เก่าเนาะเอ้าซ้อมต่อไปอ้าวเจ๊สำลีมานี่
ต่อไป ครับ
นี่ครับเดี๋ยวตัดผมให้หมอนะเด้อ
อ่า
ตัดผมออกตัดผมออก
อ่าเรียนเทคโนโลยี
นี่ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เพชรมีชัย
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 วอเทคโนหลวงปู่สวง
ครับ วอเทคโนโลยีสวง
มองว่าไผ่ยาวกันเนาะนี่เนาะซ้ำกันเนาะโอ้ยง่วงงามคู่เลยกูว่าทุกคนตัวนี้เนาะ
อืม ปั้มได้ครับ
คนสีเกตบ่
คนสีเกตกันเองครับ
อืม
ครับ
สู่เด้อใหญ่ผิดหวังเด้อใหญ่หลวงพ่อผิดหวังได้เห็นหมอแล้วสั่งให้บ่แม่นธรรมดาเลย
อันนี้ก็ต่อยมาหลายครั้ง
ชกกี่ไฟต์แล้วดิ
สองสามไฟ
สองสามไฟต์
อ่าจะไปประกบ ไม่ก็ไฟมัน
อ๋อวันที่ยี่สิบสองของหมวดไหมไปประกบเนาะเออเอาเอาหมอนี่นี่ถนัดถนัดอย่าง
ดังนั้น อ่าซ้ายขวานะครับ
ซ้ายขวาเนาะฝากอาจารย์สันติเด้อผมเห็นนักมวยสองคนนี่หุ่นดีแฮะ
ครับ ครับครับ
เอาซ้อมต่อไป
ไหนเอาเอาเอานี่นะครับนี่มานี่เลยมานี่สวัสดีครับ
เออนี่นี่ มามามานี่มา
อ่าตัวนี้ไอแอดไอแอด
เอ อ ไอแอด
กำลังมาแรง
ประมาณสามสิบ
ครับสามสิบสองสามสิบสาม
สามสิบสองไอ้หนูชกไปแล้วอาจารย์สติมานี่ไอ้ไอ้เด็กซ้อมไป อายุเท่าไหร่แล้วดิ
สิบสองปีครับ
สิบสองปี
สิบสองปี
ซื้อหยังก็
อ่า นี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
พรสวรรค์ครับ
เออพรสวรรค์บอก
พรสวรรค์วอเทคโนหลวงปู่สวง
พรสวรรค์เตะขาต่อยหมัดครับ
โอ้ยโมนี่คือเว้ย เออ
เตะขาต่อยหมัด
ไอ้ไอ้ยังก็มันช่องเจ็ดยังก็พรสวรรค์
พรสวรรค์
เออ
ผมลิขิตนี่แหละพวกรุ่นเดียวกันนี่แหละ
เออ รุ่นเดียวกันโอ
เอ้ อ
พรสวรรค์
เตะขาต่อย
เอ่อที่ที่ชกช่องเจ็ดที่ว่าอยู่สุรินทร์เนาะเออ
ครับ ครับพรสวรรค์
เอาไอ้หนู footwork ให้ดูหน่อยเจสัมลี
เอ อลีลาลีลาลุก
อ่านี่นี่นี่ลีลาลีลา
เออ
นี่สวัสดีท่านสารวัตรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เออเอา เดี๋ยวไปดูฟังพูดนะพี่น้องนักมวยน้อยๆ โอ้หลายแห่งเด้อ
น้อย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 เต็มครับ
มาตรฐานเนาะ
ครับ
มาตรฐานเอง
มียังกับ
เออ
อันนี้เด้อถามผู้จัดการมียัง
เอาไอ้นี่หัวไอ้นี่หน้าตาดีเนาะ
อ่าตัวนี้ตัวนั้นมนต์สวรรค์ตัวนี้พรสวรรค์
ไอ้นั่นไอ้นั่นมนต์สวรรค์เออไอ้นี่พรสวรรค์
พรสวรรค์
เออเอ้ยมานี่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 
นี่หน่อย
ชกกี่ชกจักเทื่ออะไรนี่
ชกกี่ครั้ง
ชกกี่ครั้งลูก เจ็ด เป็นนักมวยต้องพูดเสียงดังฟังชัดเจ็ดครั้งครับมา
ไอ้นั่นเยอะ ตอนนี้ออกรายการทำรายการอยู่
เนี่ย
ดัง
เอาไปเปรียบเรื่องวันเสาร์เอาวันไอ้วันที่ยี่สิบยี่สิบสอง
ครับ ครับมวยมวยต้นกล้าไป
มวยต้นกล้านี่เอาไปเมื่อเลยแต่ว่าเมื่อนี้อย่าท่านเฝ้าเอาไปเลย
ครับนี่จะไปด้วยจะไปด้วย
เออ
บูทางให้
เอา อาจารย์สันติมาเดี๋ยวช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามพี่น้อง ก็คงจะต้องฝากติดตามผลงานของค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง
ครับผม
นะซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุธ
ครับหลวงพ่อพุธ
เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา
พัฒนา
แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ครับ
ผู้สิงห์
สายธรรมยุทธ์
สายธรรมยุทธ์
ได้ ให้โอกาสเด็กน้อย
ครับ
ได้มี คล้ายๆว่าฝึก
ฝึก
ให้ชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทย แต่ว่าผมผมคุยกับผู้ปกครองแต่ละคนนี่เขาเขาพอใจเนี่ยเขาเห็นลูกลูกหลานเขามาซ้อมมวยนี่เขาเขาดีใจ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าให้ผิดหวังเด้อ
ครับ
เขาเขาอาจจะบ่ทันเก่งเขาก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเก่งเองเนาะ ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดาวมวยสยามครับพี่น้องมื้อนี้เยี่ยมค่ายวอเทคโนหลวงปู่สวงอ้าวขอบคุณขอบคุณครับเดี๋ยวเจสซี่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาดไปทั้งข้างๆเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไป สัมภาษณ์สารวัตรนำในเรื่องสารวัตร
เออ